โพสต์มาพูดเนี่ยก็ด้วยสงสารประชาชนด้วยกันเนี่ยค่ะมันต้องไม่ไหวแล้ว
พกเมียมาด้วยเหรอ
แล้วที่ออกมาโพสต์มาพูดเนี่ยก็ด้วยสงสารประชาชนด้วยกันเนี่ยค่ะมันต้องไม่ไหวแล้วแล้วก็มาเจอแบบ <laughs> พูด ก็เข้ามาพูดว่าคุณทำไมไม่เป็นกลางคุณเป็นศิลปินถึงขั้นนี้แล้วอะทำไมจะต้องเป็นกลางด้วยมันไม่มีตรงกลางแล้วค่ะมันเห็นชัดขนาดนี้ว่าคุณจัดการอะไรไม่ได้อะเฮ้ยมันไม่มีคำว่าตรงกลางแล้วมันชัดเจนขนาดนี้มึงจะให้กูตรงกลางอีกอะไรแบบเนี้ย
ได้ความหล่อ ได้ความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
จุดเดือดที่สุดคือเห็นคนนอนตายแบบนั้นแล้วและบางคนซึ่งเขากลัวว่าครอบครัวเขาจะติดเขาก็เลยต้องออกมาเร่ร่อนตลอดอยู่ข้างนอกเพื่อไม่ให้คนในบ้านติดอะไรเงี้ยความรู้สึกมันแย่มากถ้าเกิดว่าเนี่ยพี่นั่งดูทีวีอยู่เงี้ยแล้วเขาค่อยๆตายทีละคนนะคนในบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นคุณบ้างอ่ะคุณจะรู้สึกยังไงแต่อย่างพี่เห็นอย่างเงี้ยน้ำตาซึมเลยนะแล้วถ้าป่วยมาไม่มีเตียงไม่มีอะไรมีตังก็ช่วยอะไรไม่ได้มันมันคืออะไรอ่ะมันมันต้องระวังแบบไหนมันก็สะท้อนมาถึงเราแหละว่ามันต้องขั้นนี้เลยเหรอทั้งๆที่ประเทศเรามันไม่ใช่ว่าประเทศที่ไม่มีเงินเอาซะเลยมันมันมีมันมีงบประมาณตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนและทนดูมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่โควิดกลับมาระบาดอีกก็ผลกระทบก็คือว่าเรางดงานคอนเสิร์ตหมดเลยรำวงก็ไม่ได้ไปอะไรแบบนี้แต่เราก็รับได้ตรงที่คนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันเกิดจากความหละหลวมความประมาทของทางการทั้งนั้นเลยว่าแต่ละครั้งละครั้งที่มันระบาดกลับมาอีกกลับมาอีกตลอดละครั้งนี้มันเยอะมากและยิ่งมาโทษประชาชนด้วยว่าเราไม่ช่วยกันดูแลอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยไม่ใช่นะคนไทยหัวอ่อนคนไทยเชื่อฟังแล้วก็ไม่มีใครหรอกที่จะไม่รักตัวกลัวตายอ่ะมันก็รักตัวกลัวตายกันทั้งนั้นอ่ะล็อกดาวน์แต่คุณก็ไม่ได้มีวัคซีนที่ดีให้เราอ่ะคุณจะล็อกเพื่อ อะไรแบบนี้มันหลายๆอย่างที่เป็นวิธีการจัดการที่ดูโง่ๆค่ะ คือได้ของถูกมาแล้วเนี่ยแล้วมันก็มีผลเอฟเฟกต์เกิดขึ้นแล้วคุณก็ยังจะสั่งมาอีกอย่างเงี้ยมาล่าสุดก็คือคุณมาไขว้กันมันคนนะคะมันไม่ใช่หนูทดลองก็ดีที่สุดทำไมไม่เอามาทำไมจะต้องมาไขว้กันให้มันเยอะแยะทำไมจะต้องมาทดลองกับกับประชาชนกับผู้คนของเราด้วยก็ควรที่จะเป็นดีที่สุดใช่ไหมอย่างที่คนอื่นเขาทั่วโลกเขาทำกันคือรั้นน่ะรั้นไม่เข้าท่าแล้วมันเป็นชีวิตของประชาชนที่สมควรรั้นไหมตอนแรกก็คือพี่นะเป็นคนที่ก็คือศิลปินคนหนึ่งอะเนาะตอนแรกๆก็จะเป็นอะไรที่แบบเออไม่เกี่ยวกับเราช่างมันเถอะคิดอย่างเงี้ยด้วยความที่ไม่เกี่ยวกับเราจนมันกระทั่งมันเกี่ยวแล้วไงลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเราจะทำมาหากินอะไรที่มันจะไม่ต้องออกไปมนุษยสัมพันธ์กับผู้คนอ่ะมันไม่มีหรอกวันที่ขายของออนไลน์ใช่ไหมคะขายหมูแดดเดียวเนาะเราก็พูดถึงปัญหาแล้วเราก็ให้กำลังใจคนที่เข้ามาซื้อคนที่เป็นแฟนคลับอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะมีคนที่เห็นต่างทำไมไม่เป็นกลางคำนี้พี่แบบทำให้พี่ฉุนอะถึงขั้นนี้แล้วอะทำไมจะต้องเป็นกลางด้วยมันไม่มีตรงกลางแล้วค่ะมันเห็นชัด